สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่อง Anurat Fin Mentor ครับวันนี้ครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการวางแผนการเงินด้วยการลดหย่อนภาษีด้วยกองทุนรวม ThaiESG และ ThaiESGX ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับเราจะมีสิทธิ์สามารถลดหย่อนภาษีในกลุ่ม ThaiESG และ ThaiESGX ได้สูงสุดถึง เก้าแสน บาทเลยทีเดียวครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศกฎกระทรวงการคลังเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีด้วย ThaiESGX ครับ ซึ่งปีนี้เองเราสามารถที่จะวางแผนลดหย่อนภาษีด้วย ThaiESGX และ ThaiESG ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันครับโดยกลุ่มแรกก็คือ ThaiESG ซึ่งเปิดขายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและกลุ่มที่สองก็คือ ThaiESGX ที่ลงทุนใหม่ในเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น และกลุ่มที่สามก็คือ ThaiESGX ที่โอนย้ายสับเปลี่ยนกองทุน แอล ที เอฟ เดิมที่ท่านถืออยู่ณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเป็นกองทุน ThaiESGX ได้ และได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีครับ โดยทั้งสามกองทุนนี้มีรายละเอียดดังนี้ครับ กองที่หนึ่งครับ ThaiESG ThaiESG ก็จะเป็นกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยนะครับ หรือตราสารหนี้ไทยที่เข้าเกณฑ์ อี เอส จี สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปีครับ สูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท และซื้อแล้วครับจะต้องถือไว้อย่างน้อย ห้า ปี แบบวันชนวันนะครับ นับตั้งแต่วันที่ซื้อครับ กลุ่มที่สองครับก็คือจะเป็น ThaiESGX ที่ลงทุนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยกลุ่มนี้ครับจะมีนโยบายการลงทุนคือลงทุนในหลักทรัพย์ที่เข้าเกณฑ์ อี เอส จี ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี ครับ โดยแบ่งย่อยออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มหุ้นไทยที่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ที่เข้าข่าย อี เอส จี ไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี ครับ และก็กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มตราสารหนี้ที่เข้าเกณฑ์ อี เอส จี และอันที่สามก็คือ Digital Token ครับ โดยหลักเกณฑ์ของ ThaiESGX กองใหม่นี้ก็คือจะลงทุนได้สูงสุด สามแสน บาทครับ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปีเช่นเดียวกันนะครับ เกณฑ์ในการถือครองก็คือถือครองไว้ ห้า ปีวันชนวันนับตั้งแต่วันที่เราซื้อนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามครับก็คือจะเป็นกลุ่ม ThaiESGX ที่สับเปลี่ยนหรือโอนมาจาก แอล ที เอฟ เดิมที่ครบกำหนดสัญญาหมดแล้วนะครับ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ครับ คือเราจะต้องโอน แอล ที เอฟ ทั้งหมดครับทุกบลจ.โอนเข้ามาใน กองทุน ThaiESGX กองที่โอนมาทั้งหมดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ สามแสน บาทครับ ส่วนที่เหลือครับ เราจะไปใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อีก สี่ ปี ปีละ ห้าหมื่น บาทครับ มีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับ เมื่อโอนย้ายสับเปลี่ยนกองทุน แอล ที เอฟ มา ThaiESGX แล้วครับ จะต้องถือครองอย่างน้อย ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่โอนย้ายครับ โดยในกลุ่ม ThaiESGX นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใหม่หรือว่าการสับเปลี่ยนครับ เราจะต้องโอนย้ายหรือสับเปลี่ยนและซื้อใหม่นะครับ ภายใน สอง เดือนเท่านั้น ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนะครับ แล้วหากท่านที่ยังมี แอล ที เอฟ เดิมอยู่และไม่สับเปลี่ยนและยังไม่ขายจะเกิดอะไรขึ้นครับ กองทุนเหล่านั้นนะครับจะถูกสับเปลี่ยนไปเป็นกองทุนผสมที่ลงทุนในหุ้นไทยครับ และจะกลายเป็นกองทุนเปิดทั่วไปที่สามารถซื้อขายได้เหมือนกองทุนรวมทั่วไปครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ดังนั้นสิทธิประโยชน์ของการลงทุนในกองทุน ThaiESG และ ThaiESGX สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง เก้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ยังไม่รวมกับกองทุนเกี่ยวกับการเกษียณนะครับ ซึ่งไม่รวมกับ อาร์ เอ็ม เอฟ ไม่รวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund ไม่รวมกับประกันบำนาญ ไม่รวมกับกองทุนครูโรงเรียนเอกชน ไม่รวมกับกองทุนกอชนะครับ ซึ่งในกลุ่มนั้นเรายังสามารถลงทุนและใช้สิทธิ์ได้ตามปกติครับ ดังนั้นนะครับ อยากให้ทุกท่านวางแผนและลองกลับไปทบทวนดูครับว่าท่านยังถือกองทุน แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดอยู่แล้วทั้งหมดกี่บลจ.และทั้งหมดเท่าไหร่ครับ และวางแผนโอนย้ายให้ทันในช่วงเวลา สอง เดือนที่กำหนดนะครับ ดังนั้นนะครับ อยากให้ทุกท่านใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีอย่างเต็มที่ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับกลับไปปรึกษาที่ปรึกษาการเงินของท่านนะครับ หรือทักทายมาสอบถามผมได้ สุดท้ายนี้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขและความเสี่ยงต่างๆของกองทุน ก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งของช่อง Anurat Fin Mentor เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เมื่อมีคลิปใหม่ที่มีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ เพราะการเงินที่ดีเริ่มจากการวางแผนที่ใช่ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ